ครับดีครับเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับ Tatler อีกครั้งหนึ่ง นะครับปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มา ขึ้นเวทีใน
ครับ
Tatler Best เหมือนกันในฐานะศิลปิน แล้วก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ปีนี้ก็เลยกลับมาเป็น Creator สำหรับ Halftime Show วันนี้นะครับภูมิใจมาก ๆ ที่ได้นำเสนอสิ่งที่มันไปในทิศทางเดียวกับรางวัลที่จะมอบให้ ทุกสาขาก็คือ Restaurant บาร์แล้วก็โรงแรมนะครับ
ใช่ วันนี้ on stage นะคะ ก็อย่างที่บอกไว้เตรียมโชว์มาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญร้อยเรียงเป็นแบบหลายรสชาตินะ ไม่ใช่แค่ VIE TRIO อย่างเดียว มี element ของ อุ๊ย บอกได้หรือเปล่า <laughs> ใช่
ถ้าบอกได้คือคืออย่างว่านะดนตรีมันสามารถเกิดขึ้นกับอะไรก็ได้สมมติเรามีไมโครโฟนก็ทำให้เป็นดนตรีได้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เรากำลังพูดถึง ร้านอาหารบาร์แล้วก็โรงแรมเนี่ยเราก็จะเอา สิ่งที่จับต้องได้ในร้านอาหารในบาร์ในโรงแรมเนี่ยเอามาสร้างเป็นเสียงเพลงนะครับร่ว่มกับ
ใช
VIE TRIO ไปพร้อมๆกันแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่สนุกมากคือ Time Soul Percussion
ใช
นะครับซึ่งเป็น percussion group ที่เล่นได้สนุกสนานมากๆนะมันมีความมีความเป็นศิลปะมีความเป็นป๊อปมีความเป็น
่
dance อยู่ในสิบห้านาทีที่จะเป็น half time show วันนี้ดังนั้น ดีใจครับที่ได้เอาความ creative มาใส่ในในในงานในงานนี้ครับ
โอ้ยงาน Tatler เราภูมิใจอยู่แล้วค่ะอย่างที่บอกว่าแบบคือถึง Tatler นะเราก็มีความภูมิใจที่ได้เล่นงานเพราะว่าอย่างดูแขกที่มาเนี่ยมาเยอะมากหลายจากหลากหลายประเทศถือว่าเป็นค่
จาก หลายประเทศใช
ล้ายๆกับตัวแทนชาวไทยนะ
อืมใช่
คน
ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาตื่นเต้นเฉยๆ เรามามอบความสนุกให้นะคะ วันนี้ก็เต็มที่ แล้วก็วันนี้โชว์ VIE TRIO เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ดูหลายปีแล้วเนี่ย ครั้งนี้ได้ดูแบบจุใจแน่นอน แล้วก็สนุกมากๆนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกัน
มันจะมีเซอร์ไพรส์
อุ๊ย
อาจจะเป็นนิดนึงอาจจะมีแบบ
ถ้าถ้าพูดแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์อะสิ
แต่
แต่
อาจจะแบบ
แย้มๆหน่อยได้แย้มๆหน่อยได้
ก็คือแบบ
spoil
พร้อมเต้นหรือเปล่าล่ะ
พร้อมเต้นหรือเปล่า
เออ
อ่า
ดนตร
ใช่ แต่เราไม่ได้มาแบบว่าแบบมานิ่งๆ
ี
มาขรึมๆ ไม่ วันนี้เรามา ให้ทุกคนได้ขยับตัวกัน
อ่าถ้าเรายังนึกภาพดนตรีคลาสสิกกับน้องต้าอู่ไม่ออกนะฮะวันนี้จะได้เห็นว่ามันอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะครับถ้ายังนึกภาพดนตรีกับกะละมังกับแก้ว กับอะไรนะจานชามต่างๆเนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงวันนี้จะได้เห็นเราจะได้เห็นดนตรีที่อยู่กับทุก hospitality นะครับทั้งโรงแรม่บาร์แล้วก็ร้านอาหารนะครับ
ใช แล้วก็ curate มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ
ใช่ จริงเราไม่ได้ไปไหนนะเราอยู่อย่างนี้สามคนเราเดินทางแสดงตลอดจะไม่ได้มาทักทายพี่ๆ
เราอยู่ตลอด
แต่แค่แบบไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นแบบสาธารณะ
สื่อมากก็
ใช่ไม่สาธารณะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ปิดตัว ปิดตัว
เออ
วันนี้เปิดตัว
งานปิด
เออ
แต่จริงๆก็คือยังทำเพลงทำวงด้วยกันอยู่
ทำตลอด
ใช่
ตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ไปแสดงมาหลายที่ทั่วโลก ค่อยๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ต้องกลับมาที่บ้านเรานะคะ แล้วก็เอาความสุขมาให้คนไทยเหมือนเดิม
อันนี้ขออนุญาตถามต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย วาย ทู เค หรืออะไรเงี้ยเข้ากับเพราะว่าเหลือหลายคนแบบอย่างเด็กรุ่น
อ๋อ
หลายๆ gen อาจจะแบบ
ใหม่ๆอาจจะยังไม่นี่ไงแต่เราวันนี้ก็ต้องแบบให้มันเข้ากับสถานการณ์หรือปัจจุบัน
ใช่อุ้ยแต่ว่า วาย ทู เค มัน comeback แล้วนะ
เออ
เออ <laughs> เป็นกลายเป็น in trend แล้วอีกรอบหนึ่งใช่สมัยนู้นเพลงเพลงบรรเลงคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแปลกใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะมันมีแค่ไม่กี่วง
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้
ตอนนี้ทุกคน
อาจจะ
ไม่แปลกแล้วนะ
ฟังหมดแล้ว
จริงๆเด็กเจนใหม่เขาค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง มากๆเขาฟังเพลงทุกทุกแนวมันไม่มีแบบขาร็อกขาขาแจ๊สขาอะไรแล้วมันมีทุกขาอยู่ด้วยกันในคนคนเดียวดังนั้น่มันเป็นเวลาที่ดีมากที่
ใช่ ใช
รุ่นใหญ่อย่างเรานะครับจะมีพื้นที่เล็กๆให้ให้เจนใหม่ก็ได้ฟัง
รุ่นใหญ่ ไม่เลยเกิดทันก็ดู
เกิดทันก็คือ
กันบ้าง
ตั้ง
เก้า
ใช่ไหมฮะ
เขาเรียกว่าตั้งแต่เล็กจนโตโตมาด้วยกันนั่นแหละ
สิบนะ เออ
ก็ดูดูพัฒนาการไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มีวัฒนาการ
เห็นตั้งแต่ผมดำเป็นผลขาวแล้วเนี่ย
เออ
ไม่เลยไม่เลยยังหล่อเหมือนเดิมครับ
แฟชั่นแฟชั่น
ค่ะ อันไหนๆมารวมตัววงแล้วขายงานสักหน่อยแล้วก็ฝากถึงงานนี้เผื่อแบบใครไปติดตามหรืออยากจะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้
อ่ะ
คิดถึงวงเรา
ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะ VTrio นะคะก็ติดตามได้ทาง
ครับ
Facebook นะคะ VTrio แล้วก็ ไอ จี VTrio Band นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ เรายังมีแบบงานผลงานออกมาตลอดตอนนี้มีอยู่ในซีซั่นของ Music is Everywhere นะคะ แล้วก็ VTrio and Friends ที่เราไปจะไปจอยกับเพื่อนศิลปินต่างๆนะคะ ก็รอติดตามกัน ใช่ จริงๆเรามีแบบเล็กๆออกมาตลอดเออให้หายคิดถึง
ใช่ กำลังกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าไงเดีย ปรับปรุง renovate ตัวเองแล้วกัน
อ่
อ๋อ
นะครับดังนั้นหลายๆผลงานที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็ฝากพี่ๆสื่อนะครับ
าใช่ ใช่ค่ะ
ตามได้
ฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบนึงนะครับเป็นศิลปิน
หน้าใหม่
กลุ่มใหม่หน้าใหม่นะฮะ
ส่วนเดี๋ยวเป็นน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวฮะ
ค่ะ
แต่ประสบการณ์ไม่ใหม่
ประสบการณ์ก็โอเคอยู่
ต้องเรียนรู้จากเมื่อเมื่อกี้ขึ้นเวทีกับน้องต้าอู่นี่ได้เรียนรู้กับน้องยุคยุคใหม่เยอะ
เออ
เก่งมาก เด็กยุคใหม่เขาแบบคล่องแคล่วเนาะเขาแบบจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดทำเร็วเราต้องเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่
ความสามารถหลากหลาย
โอเคไหม